ขาวขนาดนี้
ไม่มี
ขนาดนี้ซื้อกินค่ะ ถ้ารีบไม่ซื้อกินตาจะบอด สมองจะความจำเสื่อม
ใครบอก
อาจจะเป็นมะเร็งมดลูก ก็หนูไม่มีผัวให้ทำยังไงล่ะ แต่ถ้าหนูมีผัวหนูก็คงไม่ซื้อกินน่ะ
เขาจำเราได้ไหมว่าเราเป็นดารา
เขาก็ต้องจำได้แหละ
พี่ถามตรงๆเลยเรามีผู้ชายมาตอนนี้นี่ถามตรงๆเป็นชาวบ้าน
เออ เคยมีคุยไหม
พูดตามตรงแบบไม่อาย แล้วหลับได้เหียนสภาพปอดขาวขนาดนี้
อ่ะ
ไม่มี
ขนาดนี้ซื้อกินค่ะ
โอ้
เออ
เอออันนี้เรื่องจริงไหมซื้อกินอ่ะ
เอาก็มีกระตังยังพอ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 เหลือซื้อกินได้อะ
เออ
จะไม่จะให้มันเหี่ยวแห้งมันก็เป็นไปไม่ได้
เออ
อ่ะฟังไว้แบม
เออ
ถ้า ถ้ารีบไม่ซื้อกินตาจะบอด สมองจะความจำเสื่อม
ใครบอก
อาจจะเป็นมะเร็งมดลูก
อันนี้ใครบอก
กระดูกไม่ดี นี่เคยไปอ่านในหนังสือมา
หรอเล่มไหน
เออ
และเคยดูในตอตอ
เออ
ไม่เชื่อทุกคนลองไป search ดูได้ เพราะที่ไม่ได้ใช้งานนานหลายปี มันอาจจะเป็นสนิมเกาะ
เออ เออ
อ่ะแต่ทำไมทำไมเราตัดสินใจซื้อกินทั้งที่เราก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะ
เออเราก็
อร่อยดี
เราก็สวย
เออ
อย่าได้แคร์
เออ
เออเราก็สวย
เออ
เราไม่กลัว
อยู่นะ
เออกลัว
หรอกว่าคนจะมาพูดว่าแบบเป็น
มองไม่ดีหรอ
ลิลลี่เหงียน
ก็หนูมันไม่ดีอยู่แล้วพูดไปเลย จริงๆก็ถ้าเกิดหนู ก็หนูไม่มีผัวให้ทำยังไงล่ะ แต่ถ้าหนูมีผัวหนูก็คงไม่ซื้อกินน่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่เราครั้งแรกที่เราตัดสินใจ
ว่าพูดไม่ได้ซื้อไปแล้วสองครั้งครั้งแรกในชีวิตหนูด้วย
แป๊บนึงนี่และซื้อครั้งแรกมันรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นมันตื่นเต้นมันแบบ
ไม่ฟินเลยอ่ะ
หรอ
ผู้ชายก็ดูอยู่นะ
แล้วแล้วแล้วครั้งที่สองซื้อคน
ผู้ชายก็ดูอยู่นะ
ครั้งที่สองซื้อคนเดิมไหม
ไม่คนที่สองดี
ก็คนแรกมันไม่ฟินไง
เปลี่ยนเปลี่ยนไปอ๋อ
มันไม่ฟินก็ก็คือคนที่สองก็ยังพอได้อ่ะแต่คิดไปคิดมาเสียดายเงินนะตั้งเจ็ดพันน่ะ
โอ้
ก็ไม่เอาแล้ว
อ๋อไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เราไม่พี่ถามเนี่ยถามขออนุญาตถามซื้อมาแล้วเขาจำได้ไหมว่าเราเป็นลิลลี่เหงียนเพราะเราก็
เออ
ทุกเว็บขึ้นนะหน้าเรานะ
แล้วอะไร
หมายถึงเว็บข่าว
เว็บข่าว
เอา
ตกใจ
ในโซเชียลมีหน้าเราอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่พรอัพ ลิลลี่
หนูบอกเลย
เขาจำเราได้ไหมว่าเราเป็นดารา
คุณและฉันโชคดีกันทั้งคู่แหละ เขาก็ต้องจำได้แหละ